ในยอห์นบทที่สิบพระเยซูได้พูดถึงการที่พระองค์ทรงเป็นผู้เลี้ยง และพระองค์กำลังเรียกแกะของพระองค์เรียกลูกแกะของพระองค์เข้ามาในอาณาจักรของพระองค์ พระองค์จึงเปรียบสาวกของพระองค์หรือ ผู้ที่เชื่อในพระองค์เนี่ยเป็นเหมือนลูกแกะ ลูกแกะมีหน้าที่เชื่อฟังและทำตามผู้เลี้ยง เพราะฉะนั้นพระองค์จึงเปรียบเทียบลูกแกะที่ใสซื่อและจริงใจเนี่ยเป็นเสมือน คนที่จะติดตามพระองค์ ในยอห์นบทที่สิบข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สาม ได้พูดไว้ว่าเราบอกความจริงกับพวกท่านว่าคนที่ไม่ได้เข้าในคอกแกะทางประตูแต่ปีนเข้าในทางอื่นนั้นก็เป็นขโมยและโจรแต่คนที่เข้าทางประตูนั้นก็เป็นผู้เลี้ยงแกะคนเฝ้าประตูจึงเปิดประตูให้คนนั้นแกะย่อมฟังเสียงของท่าน ท่านจึงเรียกชื่อแกะของท่านและนำออกไปหากเราพูดถึงประตูมันเป็นทางเข้าและออก ของคนที่ บริสุทธิ์ใจ ถูกต้องไหมคะแต่หากใครก็ตามที่เข้ามาในบ้านเราเนี่ยเข้ามาทางหน้าต่างหรือเข้ามาตามตอกตามซอก ก็ไม่ใช่ผู้เลี้ยงหรือไม่ใช่คนที่จริงใจในชีวิตของเราทีนี้ประตูที่กำลังจะกล่าวถึงนี้จนขอแบ่งปันอย่างนี้นะคะว่าประตูในชีวิตของเราก็มีเหมือนกันพระเยซูยังเอ่ยคำว่าประตูในวิวรณ์บทที่สามข้อที่ยี่สิบนี่แน่เรายืนเคาะอยู่ที่ประตูถ้าใครได้ยินเสียงของเราและเปิดประตูเราจะเข้าไปหาเขาและจะรับประทานอาหารร่วมกับเขาและเขาจะรับประทานอาหารร่วมกับเรา พี่น้องเห็นไหมคะว่าพระเยซูยืนเคาะอยู่ที่ประตูแน่นอนค่ะพระเยซูไม่ได้มาเคาะประตูหน้าบ้านของเราไม่ได้มาเคาะประตูหน้าคริสตจักรของเราแต่พระเยซูกำลังเคาะที่ประตูหัวใจของเราพระเยซูกำลังเคาะอยู่ที่ประตูหัวใจของเราหากวันนี้ประตูหัวใจของเราได้ยินเสียงองค์พระผู้เป็นเจ้า ได้ยินแล้วว่าพระเจ้ากำลังเคาะประตูใจของเราพระองค์บอกว่าผู้ใดก็ตามที่ได้ยินเสียงของเราก็จะเปิดให้กับเราและเราจะเข้าไปรับประทานอาหารร่วมกับเขา วันนี้ค่ะพี่น้อง เราเปิดประตู ให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ามาบางครั้งเราเปิดประตูให้โจรด้วยซ้ำเราเปิดประตูให้ขโมยนั่นก็คือมารซาตานที่เข้ามาลักฆ่าและทำลายโดยที่มันไม่ได้เคาะประตูด้วยซ้ำมันพยายามเดินเข้ามาในชีวิตของเราแล้วเราก็เปิดอ้าต้อนรับมัน มารซาตานมาในรูปแบบไหนบ้าง มาในรูปแบบของความเครียด ความกังวล มารซาตานมาในรูปแบบของการยั่วยุให้ทำบาปบางอย่าง มารซาตานมาในรูปแบบของความดื้อดึง ความเย่อหยิ่ง มารซาตานมาในรูปแบบของความโลภ การลักเงิน หรือการลักขโมยสิ่งของ มารซาตานมาทำให้คุณนั้นโกหกตัวเอง มารซาตานมาให้เรานั้นเชื่อในความคิดของมัน มารซาตานมาปั่นมาป่วนเพื่อให้เรานั้นแตกแยก เพื่อให้เรานั้นไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นี่คือมารซาตานค่ะ ทีนี้มารซาตานไม่ได้มาในทางประตู คือมันพยายามที่จะเข้ามา บางครั้งก็ปลอมตัวเข้ามา บางครั้งก็มาในทางหน้าต่างบ้าง ทางประตูบ้าง ทีนี้พี่น้องคะ เราจำเป็นจะต้องฟังเสียงว่าเสียงไหนคือเสียงของพระเยซูพระผู้เลี้ยงของเรา ที่พระองค์เข้ามาเคาะประตูใจของเรา และเราก็เปิดต้อนรับพระองค์ หรือท่านใดตอนนี้ที่เปิดต้อนรับพระองค์แล้ว เราจำเป็นจะต้องฟังเสียงของพระองค์อยู่เสมอ พระองค์บอกเราอย่างไร บอกเราให้ไปทางซ้าย หรือบอกเราให้ไปทางขวา ให้เราตั้งใจที่จะฟังเสียงของพระเจ้า อย่างระวังระไวและขมักเขม้น เพื่อที่เรานั้นจะไม่หลงกลฟังเสียงของตัวเอง หรือหลงกลของมารซาตานที่จะไปฟังเสียงของมัน หากเราฟังเสียงตัวเองแน่นอนค่ะ เราก็ปฏิเสธพระผู้เลี้ยงเรียบร้อยแล้ว หากเราฟังแต่เสียงของตัวเอง เรากำลังบอกพระเจ้าว่าฉันไม่ต้องการพระผู้เลี้ยง หรือฉันต้องการผู้เลี้ยงเฉพาะเวลาที่ฉันเดือดร้อนเท่านั้น แต่ความเป็นจริงแล้วพระเจ้าต้องการที่จะดูแลเรา แม้กระทั่งเวลาที่เราทุกข์และเวลาที่เราสุข เคยเป็นไหมคะ เวลาที่เรามีความสุข เราก็อยากจะแบ่งปันความสุขให้คนอื่น ไม่ใช่เวลาที่เราแบ่งปันแต่ความทุกข์ให้คนอื่นซะอย่างเดียว เราเป็นคนที่ถ่อมสุภาพ ดำเนินชีวิตด้วยความจริง สัตย์ซื่อกับพระวจนะคำของพระเจ้า หรือเรากำลังตามใจตัวเอง เอาอารมณ์ของตัวเองเป็นใหญ่ เอาความคิดเห็นของตัวเองเป็นใหญ่ เอาความเย่อหยิ่งนำทาง เอาศักดิ์ศรี เอาชื่อเสียงของตัวเอง นำหนทางตัวเอง วันนี้เรากำลังทำสิ่งไหน เรากำลังเป็นแบบไหนอยู่คะพี่น้อง ให้วันนี้เราถ่อมใจด้วยกัน ที่เราจะฟังเสียงของพระเจ้า เพื่อให้พระเยซูคริสต์นั้นได้รับเกียรติผ่านชีวิตของเรา พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่อยู่แล้ว พระองค์ไม่ได้มาเพื่อแสวงหาชื่อเสียงแต่อย่างใด แต่พระองค์ต้องการที่จะครบบริบูรณ์ในชีวิตของเรา พระองค์ต้องการที่จะให้เรามีชีวิตที่ครบบริบูรณ์มีสันติสุข มีชีวิตที่ดีเพราะพระองค์ทรงเป็นพระผู้เลี้ยงที่ดี วันนี้ให้เราเปิดประตูใจให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าและไม่เปิดประตูให้กับวิญญาณชั่วให้กับมารซาตานที่เข้ามาลักฆ่าและทำลายและเราจำเป็นต้องขับไล่วิญญาณชั่วออกไปด้วยหากมันแอบเข้ามาทางหน้าต่างทางตอกทางซอกทางมุมใดก็ตามหรือมันจู่โจมเข้ามาแอบเล็ดลอดเข้ามาพี่น้องคะ อย่าให้เราเก็บมันไว้แต่ให้เราขับไล่มันออกไปเราไม่อนุญาตให้วิญญาณชั่วและมารซาตานเข้ามาครอบงำในชีวิตของเราหรือมาปั่นหัวชีวิตเราหรือมาปั่นความคิดชีวิตเราให้เราเกิดการทะเลาะเบาะแว้งในบ้านให้เรามีความลำบากยากเข็ญให้เรามีความขมขื่นใจหรือให้เรามีความอิจฉาริษยาให้เรานินทาคนนั้นทีคนนี้ทีขอพระเจ้าที่จะชำระเราทุกๆวันพี่น้องคะครูจูนหนุนใจแบบนี้ว่าบนโลกใบนี้ค่ะถึงแม้ว่าเราจะเป็นคริสเตียนมานานแล้วไม่มีทางที่เราจะดำเนินชีวิตบริสุทธิ์ตลอดเวลา เราทุกคนไม่สามารถบริสุทธิ์เองได้ เพราะเรายังจะต้องพึ่งพาความบริสุทธิ์ที่มาจากพระเจ้าหากเราบริสุทธิ์เองได้โดยการเพียรศาสนาโดยการเพียรการกระทำดีของเราเราก็ไม่ต้องการพระเยซูแล้วค่ะทุกคนต้องการพระเยซูเพราะฉะนั้นในความผิดพลาดในความคิดที่ผิดพลาดของเราแม้บาปทางจิตใจของเรา เราผิดพลาดได้เราสามารถผิดพลาดได้ให้เรากลับใจอย่างรวดเร็วและ ถ่อมใจอ่อนสุภาพเข้ามาหาองค์พระผู้เป็นเจ้าที่พระเจ้าจะเปลี่ยนหัวใจเราที่เราไม่จำเป็นจะต้องเอาฉันเป็นใหญ่เอาความเย่อหยิ่งเป็นใหญ่เอาความเก่งกาจเป็นใหญ่แต่ให้เราถ่อมใจ ต่อพระคำของพระเจ้าให้เราถ่อมใจอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เราถ่อมใจต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าตามพระวจนะคำของพระเจ้าพระองค์บอกว่าให้เราฟังเสียงพระองค์แกะย่อมฟังเสียงของท่านก็คือแกะย่อมฟังเสียงของผู้เลี้ยง แกะย่อมฟังเสียงของผู้เลี้ยง และ ท่านเรียกชื่อแกะของท่านและนำออกไป หากเราฟังเสียงของพระเยซูพระเยซูก็จะมีสมญานามให้เราใหม่พระเยซูจะให้เราได้รับเกียรติผ่านองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องคะหากท่านฟังพระสุรเสียงของพระเยซู หากท่านฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าด้วยหัวใจที่ถ่อมสุภาพ อ่อนสุภาพอ่อนโยนถ่อมใจไม่ดื้อดึงไม่ต่อต้าน ฟังเสียงพระเจ้าเวลาที่เราเข้าหาพระเจ้าเราไม่จำเป็นจะต้องเป็นครูเราไม่จำเป็นจะต้องทำตัวเป็นอาจารย์ แต่เมื่อเราเข้าหาพระผู้เลี้ยงเราไม่ได้ไปเลี้ยงพระเยซูค่ะพระเยซูเลี้ยงเราเพราะฉะนั้นวันนี้ให้เราถ่อมใจเข้ามาหาพระเยซูเข้ามาหาพระเจ้าและยอมจำนนต่อสิทธิอำนาจของพระเจ้า ให้เราได้มีสันติสุขร่วมกันขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวให้จูนได้อธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกคนนะคะ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาพระองค์เจ้าข้าทุกคนพระองค์เจ้าข้าที่ฟังเสียงขององค์พระผู้เป็นเจ้าขอที่พระองค์นั้นจะให้เขาได้ดื่มน้ำทำรงชีวิตของพระองค์ให้เขานั้นมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ ให้เขา เอ่อมีชีวิตที่เหนือสิ่งที่เขาคิดและคาดหมายไว้ให้สมกับศักดิ์ศรีที่พระองค์ทรงมอบให้กับพวกเขาพระเจ้าขอหัวใจที่ถ่อมลงพระเจ้าขอพระองค์ทรงช่วยเราที่เราจะถ่อมใจลงได้ขอพระองค์ทรงช่วยเราพระเจ้าขอพระองค์ทรงชำระเรา ให้สะอาดบริสุทธิ์พระองค์เจ้าค่ะให้เราเป็นเครื่องบูชาที่มีลมหายใจให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าให้หัวใจของเราถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอพระองค์ทรงช่วยชนชาติของพระองค์ด้วยขอพระองค์ทรงช่วยเหลือลูกๆของพระองค์ทุกคนณเวลานี้พระองค์เจ้าข้าที่เราจะเข้ามาหาพระองค์อย่างถ่อมใจอย่างถ่อมสุภาพและอ่อนโยนและเชื่อฟังพระวจนะคำของพระองค์ที่เราจะค่อยๆเติบโตฝ่ายวิญญาณถึงความเป็นผู้ใหญ่เหมือนพระคริสต์พระองค์เจ้าข้าลูกขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูเอเมน หากพี่น้องคิดว่าสิ่งนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจไว้นะคะกดติดตามช่อง YouTube Facebook ไว้นะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ